Fusion Cooking ของเราวันนี้มีเมนูเก๋ๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับ เป็นติ่มซำที่ดูไฮโซมากเลย เราเรียกชื่อตำรับนี้ว่าซาลาเปาไก่ย่างอบหม้อดินครับ แน่นอนที่สุดคุณผู้ชม เรื่องผัดผัดทอดทอด ต้องเป็นเอมเมอรัลขวดนี้ นิวทรีเบนใช้ได้สารพัดขวดเดียวใช้ได้ทั้งบ้านเลย ทุกตำรับนะคุณผู้ชม วันนี้ใช้เห็ดหอมตราปลาทองนะคุณผู้ชม เพียงแค่ตัดถุงแช่น้ำจนกระทั่งเห็ดหอมนุ่ม แล้วก็ตัดก้านทิ้ง ตัวดอกเห็ดหอมก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ล่ะคุณผู้ชม ใส่ลงไป รอสักครู่กระทะร้อนๆแล้วก็ผัดจนกระทั่งเห็ดหอมมันส่งกลิ่นหอมมากๆนะครับ เอาล่ะคุณผู้ชมเห็ดหอมเริ่มจะมีกลิ่นหอมๆแล้วนะ แต่เราจะไม่ผัดจนกระทั่งมันเกรียม หรือจนกระทั่งเห็ดหอมมันมีความกระด้างนะ เพราะเราอุตส่าห์แช่น้ำมาจนนุ่ม เราก็ผัดแค่มันส่งกลิ่น เห็ดหอมคุณภาพดีๆแบบนี้ผัดแป๊บเดียวก็หอมมากคุณผู้ชม จากนั้นเราก็ใส่ หอมใหญ่ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยข้าวโพดเม็ด ถั่วลันเตาเม็ด แล้วก็พริกฝรั่งสามสีเขียวแดงเหลือง ทุกอย่างหั่นเป็นชิ้นๆนะคุณผู้ชม แล้วก็จัดการผัด ไม่ต้องสุกมากนะ เพราะประเดี๋ยวเป็นไส้ซาลาเปาเนี่ย เราก็จะต้องเอาไปนึ่งอีก ที่สำคัญนี่คือหอมจังเลยอะ เนื้อไก่ย่าง คุณผู้ชมต้องใช้ความอดทนสูงมากนะกับการสับไก่ย่าง ผัดไป อยากให้ไส้ของเราหอมน่ารับประทาน ต้องมีเครื่องปรุงซองนี้ไว้ด้วยนะคุณผู้ชม เพราะว่านี่คือเครื่องปรุงอบหม้อดินตราโลโบ คุณผู้ชมพยายามซื้อติดบ้านไว้นะครับ ฉีกซองง่ายได้มาก เสร็จแล้วก็จัดการรีดใส่ลงไปเลยหนึ่งซอง เนื่องจากเป็นไส้ซาลาเปา เราอยากให้มันหวานๆหน่อย แล้วเครื่องปรุงอันนี้ก็จะออกเค็มๆ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคุณผู้ชม เป็นไส้ซาลาเปาที่ดูมีคุณภาพมากนะคุณผู้ชม ใช้แป้งสาลีตราบัวหิมะ ใส่ลงไปสักนิดหนึ่ง แล้วประเดี๋ยวมันจะเกาะกัน เป็นชิ้นเป็นก้อนแบบนี้ใช้ได้แล้วล่ะ ก่อนจะยกขึ้นต้องอย่าลืมอันนี้ถือเป็นเคล็ดลับ ไม่ต้องใส่ไปตั้งแต่แรกนะคุณผู้ชม เคล็ดลับของการใช้น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ขวดนี้ คือเหยาะเมื่อจะยกขึ้นนะคุณผู้ชม เราก็รีบใส่ลงไปนิดหนึ่ง แค่นี้ก็หอมหอมละ เอาละ พักส่วนผสมไก่ย่างผัดของเราไว้จนกระทั่งเย็นสนิทในระหว่างที่รอเราไปผสมแป้งซาลาเปากันนะครับ วิธีการทำแป้งซาลาเปาไม่ยากคุณผู้ชมเราใช้แป้งสาลีตราบัวหิมะนะครับ ใส่ลงไป พอใส่แป้งสาลีลงไปเสร็จเราก็จะตามด้วยยีสต์แห้งสำเร็จรูปเกลือป่นใส่ไปนิดนึง เสร็จแล้วก็ยังมีผงฟูด้วยนิดหน่อยนะคุณผู้ชมครับ น้ำตาลทรายก็ใส่ไม่มาก ผสมส่วนผสมแห้งๆซะก่อน ในระหว่างที่ผสมเราก็ใส่น้ำเย็นลงไปค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆ เอาละพอส่วนผสมของแป้งกับน้ำเริ่มจับตัวกันเป็นลักษณะแบบนี้เราก็จะใส่เนยขาวลงไป shortening ใส่นิดนึงจะทำให้ซาลาเปาเนื้อนุ่มมากนะคุณผู้ชม เราใช้ระยะเวลาในการผสมประมาณ สิบสอง นาทีถึง สิบห้า นาทีหรือจนกระทั่งได้เนื้อแป้งนุ่มละเอียด หลังจากนั้นเราจะตัดก้อนแป้งไว้นะคุณผู้ชมเป็นก้อนละประมาณ ห้าสิบ กรัมลูกโตหน่อยหนึ่งพักไว้ สิบห้า นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะมาบรรจุไส้นะครับตอนนี้เราต้องใช้เวลาผสมประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ล้างมือให้สะอาดเสร็จแล้วก็ใช้มือเนี่ยแตะแป้งก็ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งทำซาลาเปาตราบัวหิมะนี่แหละแล้วก็หยิบแป้งขึ้นมาหนึ่งลูกที่เราตัดไว้แล้วห้าสิบกรัมจัดการบีบขอบให้บางๆคุณผู้ชมตรงกลางยังคงหนานะคุณผู้ชมดูมือสิ แป้งก็จะแผ่มากขึ้นไปเรื่อยๆคุณผู้ชมไม่ต้องใช้ลูกกลิ้งคลึงเลยเห็นไหม บีบไปจนกระทั่งได้ความกว้างที่คุณผู้ชมต้องการ ลักษณะแบบนี้ก็ตักไส้ ที่เราผัดไว้เป็นไส้ไก่ย่างใส่ลงไป ใหม่ๆก็ใส่ไส้ได้น้อยเพราะว่ามันจะปริ้นออกแต่พอเราเก่งแล้วเราก็จะใส่ไส้ได้เยอะ ไข่ต้มหนึ่งชิ้นใส่ลงไปด้วย ก็ใช้นิ้ว จับขอบเห็นไหมคุณผู้ชม จัดการบีบไปเรื่อยๆ เห็นไหมใช้นิ้วนี้คอยดัน ในขณะที่เราก็จับจีบซาลาเปาไป นะ เราก็จะได้ซาลาเปาจัดทรงซะหน่อยให้ดูกลมๆ เตรียมกระดาษ สวยๆแล้วก็วาง พักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงพอซาลาเปาเริ่มขึ้นฟูปุ๊บเราจะนึ่งในลังถึงที่มีน้ำเดือดแรงๆประมาณสิบนาทีซาลาเปาก็จะสุกแล้วล่ะครับไส้ก็สุกแล้วถ้าเกิดเป็นไส้ดิบก็อย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมแต่นี่ไส้ไก่เราผัดจนสุกเพราะฉะนั้นเราจะนึ่งเร็วมากนึ่งนานน้ำอาจจะหยดลงไปได้แต่นี่ลังถึงเราสแตนเลสคุณภาพดีมากนะปลาหูมันลายคุณผู้ชมนี่โอ้แม่เจ้าลูกเบลบลาเลย นุ่มนุ่มคุณผู้ชมหนึ่งลูก สองลูก โอ้ยสวยเชียวของแบบนี้เขาบอกว่าเสร็จปุ๊บต้องรีบรับประทานทันทีนะครับ บางทีก็มีคำถามนะคุณผู้ชมบอกว่าเออคนแบบไหนล่ะที่จะประสบความสำเร็จในด้านของการทำอาหารให้กับคนรับประทาน ทุกคนแหละคุณผู้ชมมีสิทธิ์แต่ถ้าหากคุณผู้ชมต้องถามตัวเองว่าฉันชอบกินอะไรแล้วก็จะทำอาหารแบบนั้นให้คนอื่นรับประทานอันนี้คุณจะไม่ประสบความสำเร็จมันก็ต้องมีหลักจิตวิทยานิดนึงนะครับว่าเราจะต้องทำกับข้าวให้ใครเขาชอบแบบไหนอายุเท่าไหร่เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพไหมชอบเค็มชอบเปรี้ยวชอบเผ็ดชอบหวานมันต้องใส่ใจในรายละเอียดของคนที่จะรับประทานอาหารของเราเสร็จแล้วเราจึงทำอาหารได้ถูกใจเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าแต่งงานแล้วก็มีครอบครัวแล้วคุณก็จะเป็นแม่บ้านได้คนที่จะเป็นแม่บ้านได้ต้องทำกับข้าวอร่อยอาจารย์ Yingsak จะบอกว่าไม่จริงแต่ถ้าคุณรู้จักสามีคุณหรือรู้จักทุกคนในครอบครัวคุณดีและคุณสามารถทำอาหารได้ถูกปากถูกใจคนในครอบครัวได้ทุกๆคนแล้วก็คุณก็จะเป็นคนมีเสน่ห์ปลายจวักเพราะนั่นหมายความว่าเสน่ห์ปลายจวักคือรสชาติที่ถูกใจนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตำรับที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ก็ไม่จำเป็นว่าคุณผู้ชมต้องใส่ไอ้นั่นใส่ไอ้นี่ปริมาณเท่านี้ปรับเองสิครับให้มันถูกใจสมาชิกของคุณนะครับอย่าลืมนะครับติดตามชมรายการของเราได้ใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าเพราะว่าวันนี้เป็นวันพุธเราเจอกันแค่จันทร์อังคารพุธทางช่อง เก้า เอ็ม คอท อย่าลืมรายการของเรานะครับ Modern nine Cooking by Yingsak วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่วันจันทร์นะครับสวัสดีครับ